สวัสดีสองท่านนะครับสวัสดีครับ ทักทายก่อนกันแล้วกันนะครับผมตอนนี้นะครับกำลังเตรียม เอาลังขึ้นรถนะครับสวัสดีหาท่านนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์7ท่านแล้วนะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมตอนนี้กำลัง เอาของขึ้นรถนะครับบ่ว่าสิเป็นลังชุดถงชุดนะครับผมแล้วก็ทีมงานของกระบะอย่างก็ขึ้นอยู่ในรถเรียบร้อยแล้วครับเข้ามาเบิ่งบรรยากาศกันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับผม สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับผม ทีมงานแผนกขนลังขนชุดนะครับผม กำลังเตรียมความพร้อมนะครับจัดสรรลังขึ้นรถนะครับ ตอนนี้นะครับผมเพราะว่าสิได้เตรียมเดินทางประมาณอยู่เที่ยงคืนนะครับบ่เกิน 3-4 ทุ่มนะครับพี่น้องครับตอนนั้นแล้วจึงมาไล่บรรยากาศสดๆให้พี่ให้น้องเบิ่งผ่าน เพจคณะหมอลำขวัญใจแฟนนะครับผมเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ออกไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ เตรียมพร้อมนะครับที่จะออกเดินทางไปกทมนะครับผมไปหมอชิดนะครับพี่น้องครับเดินทางปลอดภัยทุกคนจ้าขอบคุณครับขอบคุณทั้ง28ท่านตอนนี้เข้ามาแล้วก็ไลค์กดแชร์ดันออกไปช่วยกันนะครับผมดันออกไปกดไลค์กดแชร์ไปจะในนอกสากเนาะครับผม
เดี๋ยวน้อยนึงเอาเพชรต่อไปกิน
ครับโอตอบักกี้นะครับผมไก่แล้วนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับ <coughs> สวัสดีทั้ง29ท่าน30ท่านแรกนะครับผมเข้ามาแล้วมาให้กำลังใจน้องๆนะครับผมกำลังจัดของขึ้นรถนะครับบรรยากาศ ตอนนี้นะครับผมเต็มไปด้วยความพร้อมนะครับศิลปินก็ทยอยเข้ามาแล้วนะครับ <coughs> จัดของกินข้าวกินน้ำอาบน้ำเสียนซับแล้วก็สิได้ออกเดินทางนะครับพี่น้องครับ ผมขอบคุณทั้ง32ท่านนะครับอย่าลืมกดแชร์ออกไปนะครับพี่น้องที่เขามาใหม่นะครับผม กดแชร์ออกไปนะครับตอนนี้เป็นการขนของแล้วนะครับ จัดของขึ้นรถแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่บรรยากาศตอนนี้ให้เบิ้งแผนกชุดนะครับ ผม กดแชร์ออกไปกดแชร์วนไปนะครับนี่ทีมงานเพิ่นกับขน ยกล่างยกหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเก็บความพร้อมไว้หลายเติบเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งรถนะครับ มาขอบคุณ40ท่านแรกนะครับผม กดแชร์ออกไปนะครับนี่สวัสดีเมติกนะครับ นี่นะครับนำทีมโดยพ่อใหญ่ซันนะครับ เห็นว่าจังสีเราแบกร่างใหญ่ได้เด้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ครับ นี่นะครับพี่น้อง สวัสดีแม่ประมวลนะครับเดินทางปลอดภัยทุกคนทุกเส้นทางคนใจแฟนขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ที่กำลังส่งเข้ามาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถนะครับ เตรียมความพร้อมแล้วตอนนี้นะครับผม นี่นะครับพี่น้อง ก็สิมืดๆแน่น้อยนึงนะครับทุกคนสิเป็นรถเตรียมความพร้อมเด้อครับพี่น้องครับ นี่รถบัสเพิ่นกับมารอแล้วตอนนี้นะครับทั้งรถบัส รถแผนกทุกอย่างนะครับผมเวทอกเวทีนะครับผม ก็ครบนะครับครบทุกอย่างแล้วพี่น้อง ไม่แต่รอออกสแตนบายขอบคุณทั้ง50ท่านนะครับกดฮอต100นะครับพี่น้องครับหัวหน้าแม่นมือนี้ไปเฮ็ดสัญญาอยู่ จังหวัดสุรินทร์นะครับผมเดินทางเข้ามาก็คือสิคำขอบคุณ50ท่านนะครับกดแชร์วนไปนะครับกดแชร์วนไป กดแชร์วนไปนะครับผม เดินทางปลอดภัยทุกๆคนเด้อคนใจแฟนขอบคุณครับขอบคุณทั้ง55ท่านเลยกดแชร์ออกไปให้ถึง100นะครับพี่น้องครับ สิมาไล่ให้เบิ่งบรรยากาศตอนนี้นะครับ ศิลปินเท่ากับ กำลังเริ่มทยอยกันเข้ามานะครับพี่น้องครับผม เบิ่งแผนกนี่ก่อนเบิ่งไปที่เทื่อละแผนกนะครับผม นี่ฉากน้องน็อตก็เอาขึ้นรถที่เรียบร้อยแล้ว ทางกทมยินดีต้อนรับความใจแฟน เราจะขอบคุณครับนะครับพร้อมแล้วนะครับผมพร้อมแล้วนี่บรรยากาศก็สิล่มๆแน่หน่อยนึงนะครับพี่น้องครับ นี่ออฟฟิศก็มีแต่ออฟฟิศนะครับหัวหน้าเพิ่นไปเฮ็ดสัญญายังบ่ทันมานะครับเดินทางปลอดภัยจะขอบคุณครับ ขอให้วิกแตกด้วยค่ะสาธุครับขอให้วิกแตกนะครับขอให้ ผู้จัดนะครับปังปุริเยนะครับผมขอบคุณ64ท่านแรกนะครับผม เวทียังบ่ไปติด ลูกเท รถเวทียังบ่ไปเตรียมเบิดแล้วครับแม่เตรียมเบิดแล้วรอแต่ออกนะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ขนของลงแต่รถนะครับกทมรออยู่นะคะขอบคุณครับแม่เยาวรัตน์ครับเจอกันแน่นอนครับหมอซี2กับบางพี่นะครับผม ไปให้กำลังใจกันหลายๆเด้อนะครับพี่น้องครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องกทมด้วยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับทั่วทุกมุมโลกนะครับผมพี่น้องอยู่ต่างประเทศก็อย่าลืมดันกันออกไปเด้อนะครับพี่น้องครับ ดันช่วยกันกดแชร์ช่วยกันนะครับพี่น้องครับ เป็นแมวมองนะครับพี่น้องครับผม ขอให้พี่น้องจงกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ ขอบคุณทั้ง56ท่านนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับผม ให้ศิลปินทุกคนนะครับให้ทุกคนที่อยู่ในขวัญใจแฟนตอนนี้นะครับผม กำลังเตรียมจัดของนะครับบ่ว่าจะเป็นกระเป๋าชุดอีหยังกำลังเรียงขึ้นชุดเรื่อยๆนะครับนี่สิเป็นรถชุดนะครับ รถชุดรถลั่งนะครับ แล้วก็รถฉากเพิ่นก็ออกไปแล้วขอบคุณ62ท่านนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้หมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับ เตรียมความพร้อมแล้วที่จะลงไปสู่กทมหลังจากแล้วงานหมอชิตแล้วนะครับพี่น้องอย่าลืมไปต่อห่านอีสานลำเพลินนะครับผม อยู่เขตนั่นแหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณเฮียก๊อตนะครับโอ๊ตกาเตอร์ด้วยนะครับผม แล้วก็ทีมผู้บริหาร ร้านอีสานลำเพลินนะครับผมทุกคนเลยนะครับ ที่ให้โอกาสดีๆของขวัญใจแฟนได้ไปสร้างความม่วนซื่นให้พี่น้องนะครับแฟนคลับ FC หมอลำขวัญใจแฟนนะครับผมไปมอบความม่วนความซื่นให้พี่น้อง FC ของอีสานลำเพลินนะครับของผู้บริหารนะครับของพี่ก้อยนะครับผม ของพี่ก้อยพี่โอ๊ตกาเตอร์นะครับแล้วก็น้องก๊อตนะครับผมอีสานลำเพลินนะครับไปต่อได้นะครับหลังจากเสร็จงานหมอสิทธิ์2ส่งเที่ยงคืนนี่แหละครับประมาณ6 ทุ่มนะครับพี่น้องผู้ใดอยากไปร่วมจอยต่อกับไป จองโต๊ะได้เลยนะครับผมอีสานลำเพลินนะครับผม นะครับแล้วก็ไปต่อด้วยนะครับของบางปูโปรโมชั่นด้วยนะครับผม หลังจากแล้วงานพอบางปูอยู่หมอสิทธิ์2ขอบคุณ72ท่านตอนนี้นะครับขอมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ทีมงานด้วยนะครับผม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครัวนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังให้สมาชิกกินนะครับก่อนออกเดินทางมื้อนี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิมาเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังสู่กันกินนะครับตอนนี้ สิพาเขามาเบิ่งครัวนี่ศิลปินเฮาก็สิอยู่โฮมกันนี่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงกำลังสิกินข้าวกินน้ำครับพี่น้องครับ นี่โอ้ยพร้อมไปนี่ ป้าพร้อมมากเลยนะครับหน้าใสจริงลิงอยู่ บรรยากาศตอนนี้ บรรยากาศครัวนะครับ ป้าดเฮ็ดดีแท้เกลี้ยงตับเลยแม่นบ่ เกลี้ยงตับผู้อ้วนนะครับมีข้าวสวยพร้อมนะครับผม เฮ็ดข้าวผัดนำนะครับผมบรรยากาศก็สิประมาณนี้นะครับ นำทีมโดยแม่จันนะครับเพิ่นกำลังเฮ็ดอาหาร สู่ลูกๆกินนะครับกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับพี่น้องครับผม นี่พัดอีแล้วนะครับเป็นหมอที่สองนะครับสำหรับ ข้าวผัดนะครับผม กับข้าวแรงเนาะ ครับผม กดแชร์ออกไปนะครับกดแชร์ออกไปให้ถึง100นะครับพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศตอนนี้นะครับ ครับผม ขอบคุณ75ท่านนะครับ กดแชร์ออกไปหลายๆนะครับผม บรรยากาศตอนนี้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณ100ท่านนะครับที่กำลังจะรับชมกดแชร์ออกไปหลายๆนะครับพี่น้องครับตอนนี้ทุกคนกำลังพร้อม เตรียมเสบียงอาหารนะครับผม เพื่อ ออกเดินทางนะครับสวัสดีจ้ะแม่จัน สวัสดีนะครับแม่จันกำลังเฮ็ดอาหารสู่ลูกๆกินนะครับเป็นข้าวผัดนะครับมื้อนี้ขอบคุณ80ท่านแรกนะครับผมกดแชร์ออกไปนะครับกดแชร์ออกไป กดแชร์ออกไปนะครับผม เมติก101วัดสวัสดีแม่จัน นี่นะครับผม ก่อนออกเดินทางนะครับ ให้เบิ่งเป็นพ่อข่าวๆนะครับให้หายคิดฮอดนะครับก่อนจะออกเดินทางนะครับผม อันนี้บรรยากาศ ก็สินั่งกิน เป็นแนวนี้แล้วครับผมเป็นขบวน ได้แล้วก็มาแบ่งกันกินนะครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดข้าวผัดนะครับมื้อนี้ บรรยากาศตอนนี้นะครับ กำลังสนละวนนะครับผม ความสิอยู่สิกินนะครับพี่น้องครับ เตรียมความพร้อมแล้วบรรยากาศนะครับผมตอนนี้ ขอบคุณ87ท่านนะครับ หัวหน้าแม่นยังมาบ่ทันหอดนะครับ กดแชร์ออกไปหลายๆนะครับพี่น้องแชร์ออกไปถึง100นะครับผม หมอลำขวัญใจแฟนนะครับ กดแชร์ออกไปด้วยนะครับผม นี่นะครับ นี่เรายืนยิ้มอยู่นี่พี่น้อง ตัวจริงบ่อยู่ ตัวจริงไปเฮ็ดสัญญานะขอให้พี่น้องทั้งสุรินทร์กดไลค์กดแชร์ออกไปหลายๆเด้อครับพี่น้องสุรินทร์ครับฝากในเด้อนะครับผม ฝากเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนพี่น้องทั้งเมืองสุรินทร์เนนะครับผมขอบคุณ1-2คิวงานนะครับจากสุรินทร์กำลังเข้ามาขอให้ไลค์เข้าตลอดเด้อนะครับพี่น้องสุรินทร์นะครับผม เอ็นดูด้วยนะครับตอนนี้นะครับ บรรยากาศตอนนี้เต็มไปด้วยความ ตื่น เต้นนะครับ เต็มไปด้วยความตื่นเต้นนะครับน้องๆก็พร้อมแล้ว ที่จะออกเดินทางนะครับสวัสดี74ท่านนะครับผม นะครับให้เบิ่งบรรยากาศตอนนี้นะครับพี่น้องครับ ให้เบิ่งบรรยากาศตอนนี้อยู่บ้านนะครับพี่น้อง เข้ามาแล้วนะครับ บรรยากาศกำลังขนกระลังนะครับผมเตรียมของขึ้นไปกทมนะครับพี่น้องครับ นี่เป็นโดมซ้อมของศิลปินขวัญใจแฟนนะครับผม สิเป็นรถขนชุดนะครับ เป็นรถสุดรถฉากกับสิอยู่น้ำกันนี่แหละครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ถึง100ในเด้อครับ80ท่านแล้วนะครับผม ขออีก20ท่านนะครับเข้ามาแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับทั้ง81ท่านนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม สวัสดี อานันต์นะครับสวัสดีแม่อานันต์บ้านนานะครับสวัสดีแม่ พัฒนาพรนะครับแม่ตั๊กนะครับผมสวัสดีทั้ง80ท่านเลยนะครับผมสวัสดีแม่อังคณานะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมทั้ง82ท่านตอนนี้83แล้วนะครับผม83ล้านแล้วนะครับเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปหลายๆนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานแผนกนะครับผมได้สู่ต่อไปนะครับผม นะครับผม นี่พร้อมแล้วนะครับผมทั้งผู้บริหารก็มาตรวจ ความพร้อมแล้วนะครับผมตอนนี้อันนี้เมื่อไหร่ให้พี่ให้น้องเบื้องข่าวๆนะครับเบื้องต้นนะครับผม เดี๋ยวจังหน่อยแบตเบิร์สิบได้มาไล่ให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับพี่น้องครับกำลังใจทุกคนนะครับขอบคุณครับ นี่นะครับ ขอบคุณ79ท่านนะครับ ให้ฮอด100เนี่ยพี่น้องกดแชร์ไปให้ฮอด100นะครับผม นะครับ ให้กำลังใจแผนกนะครับพี่น้องครับ ฝากพี่ฝากน้องเด้อนะครับผมกดไลค์กดแชร์ออกไปหลายๆนะครับพี่น้องครับ ทั้ง83ท่านเลยนะครับผม85ท่านแล้วนะครับผมกดแชร์ออกไปหลายๆนะครับพี่น้องครับ ฝากเป็นกำลังใจให้คนใจแฟนๆในเด้อนะครับผม ฝากพี่น้องทั้งกทมนะครับผม ให้กำลังใจทีมงานปฐมบันเทิงศิลป์พร้อมด้วยผู้จัดนะครับพ่อบางปูโปรโมชั่นนะครับที่เปิดโอกาสให้คนใจแฟนไปทำการแสดงให้พี่ให้น้องทั้งกทมนะครับได้เบิ่ง นะครับความอลังการ งานสร้างของคณะหมอลำขวัญใจแฟนแม่นจักรพันธ์นะครับผมปี3จะต่างจากทุกๆปีนะครับและก็ถ้าหากว่าผู้จัดท่านใดที่กำลังเข้ามาเบิ่งนะครับถ้ามีสองวางให้ขวัญใจแฟนลงนะครับก็โดยความยินดีนะครับผม พร้อมที่จะรับใส่ผู้จัดนะครับผมทั้งกทมนะครับบ่ว่าจะเป็นบางปูโปรโมชั่นนะครับผมภาพประแดงโปรโมชั่นนะครับบิ๊กหอยโปรโมชั่นนะครับผู้จัดใหญ่ๆเลยนะครับผมเข้ามาเบิ่งแล้วนะครับก็ขอให้ ฝากผลงานนะครับผมช่วยดันช่วยสนับสนุนกันไปนะครับพี่น้องครับหมอลำหนองไม้นะครับเพิ่งตั้งได้ปี2ก้าวเข้าสู่ปี3นะครับผมก้าวเข้าสู่ฤดูกาลที่3ปีนี้นะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับผม อาศัยกำลังใจจากพี่จากน้องแรงกดดันของพี่ของน้องนะครับมันมานปังๆเด้อเดินทางปลอดภัยทุกคนขอบคุณครับ ขอบคุณทั้ง80ท่านนะครับตอนนี้นะครับมีทีมงานไปก็ ไปเตรียมความพร้อมแล้วนะครับผม บัวที่เป็นคอนวอยทุกๆแผนกการเลยนะครับตอนนี้นะครับ ศิลปินก็ทยอยเข้าบ้านแล้วนะครับเพราะว่าได้ขึ้นรถบัสไป ร่วมจอยน้ำกัน นะครับขึ้นรถบัสไปพร้อมๆกันหลายๆคนเลยนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศตอนนี้ ขอบคุณ85ท่านนะครับ ขอบคุณ86ท่านนะครับสิฮอด90แล้วครับพี่น้องกดแชร์ออกไปหลายๆนะครับ กดแชร์ออกไปให้ถึง100เลยนะครับ90 90แล้วนะครับขออีก10ท่านนะครับผมพี่น้องขออีก10ท่านนะครับ93ท่านแล้วแชร์เข้าบ้านนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีนะครับแม่สำรวยนะครับผมสวัสดีแม่ดวงเดือนด้วยนะครับสวัสดี ช่อการด้วยนะครับ95ท่านแล้วก็แชร์ออกไปถึง100ครับผม96ท่านแล้วนะครับพี่น้องครับ92ท่านอีกแล้วนะครับแม่อนงสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับตอนนี้นะครับผมให้เบิ่งทุกความเคลื่อนไหวของหมอลำขวัญใจแฟนปี3นะครับผมพี่น้องครับ บุญช่วยกระจายสวัสดีครับสวัสดีทั้ง91ท่านเลยนะครับตอนนี้นะครับผม90ท่านแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ออกไปถึง100นะครับ ส่งกำลังใจให้กันได้นะครับพี่น้องครับผม คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ สวัสดีจ้าเดินทางปลอดภัยเด้อขวัญใจแฟนขอบคุณครับ96ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณแม่บัวลอยนะครับ ขอบคุณแม่บัวลอยแม่สำรวยนะครับแม่ดวงเดือนด้วยนะครับ ทั้ง80กว่าท่านตอนนี้นะครับผม นะครับผมตอนนี้นะครับพี่น้องครับ เอาซ้ำนี่ก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยว สิมาอัปเดต เพิ่มเติมอีกนะครับก่อนสิออกเดินทางไปนะครับผมสิไล่ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผมอันนี้มาให้เบิ่งเป็นบางส่วนเพราะว่าศิลปินเท่ากันยังมาบ่ทันครบกันนะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงรถนะครับพี่น้องครับหัวหน้าก็ยังมาบ่ทันฮอดนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณที่มอบความเมตตาเอ็นดูให้แก่คณะหมอลำขวัญใจแฟนปี 3 แบบปังๆเด้อนะครับผมขอให้งานไหลเข้ามานะครับ อาศัยพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกระบอกเสียงให้นะครับ ผู้ลางคนก็ช่วยดันเฮ็ดคลิปลงนั่นลงนี่นะครับ บ่ว่าสิเป็น TikTok นะครับ Reels นะครับผมรีวิวนะครับหมอลำขวัญใจแฟนตลอดเรื่อยมาโดยเฉพาะแม่นพ่อบางปูโปรโมชั่นนะครับผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ